ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่กำลังชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่นะครับ ผม Manager กิจนะครับJoy and Coin JC นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ หลายคนอาจจะ กินมาหลายตัวแล้วนะครับ ลองมาเยอะแล้วนะครับ แต่ผมก็อยากจะแนะนำนะครับ ยาตัวนี้นะครับ ครั้งแรกที่ผมได้พบกับยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยนะครับ ตอนนั้นผมก็อายุ 25 นะครับ ผมว่าอะไรวะยาน้ำดำๆนะฮะ ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะทำธุรกิจรับเงินอย่างเดียวนะครับ แต่นะครับ ในเวลาที่ผมทำงานเนี่ยนะครับ ผมได้พบปะผู้คนแล้วก็เคสต่างๆนะครับ หลายๆท่านนะครับ ผู้ป่วยอย่างเงี้ยฮะ หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง ครอบครัวเราเองเนี่ยนะครับ ก็ได้ประสบปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับ แล้วก็ได้ทดลองยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงตัวนี้นะครับ ก็ดีนะครับ กินดี ทุกคนก็กินดีนะครับ ทั้งเคส เบาหวานนะ เวลาทำงานผมได้พบกับเบาหวาน ไทรอยด์ นะครับ น้ำในข้อกระดูกหัวเข่าเนี่ย นี่ก็กับพ่อผมเองนะครับ กับตัวผมเองก็คือระบบ การขับถ่ายหรือว่า ปวดหลังปวดกล้ามเนื้ออะไรก็ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้หันมาดูแลสุขภาพด้วยกันนะครับ ก็นะครับยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยนะครับเป็นยาแผน ทางเลือกนะครับ ยาแพทย์แผนโบราณนะครับแผนทางเลือกนะฮะ ปัจจุบันโรคแบ่งออกเป็น2ชนิดนะเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับพวกนี้ก่อนนะครับ โรคที่มีเชื้อโรคแล้วก็ โรคที่ไม่มีเชื้อโรค ผมอาจจะพูดผิดโรคที่มีเชื้อโรคกับโรคที่ไม่มีเชื้อโรคนะฮะ ก็คือถ้ามีเชื้อโรคเนี่ยก็ไปหาหมอได้เลยนะครับ แต่ถ้าโรคไม่มีเชื้อโรคเนี่ยเกิดจากความเสื่อมของร่างกายหรือเกิดจากระบบของร่างกายที่มันทำงานผิดปกตินะครับ เช่นมะเร็ง หัวใจเบาหวานอัมพฤกษ์อัมพาต ความดันไมเกรนเกาต์ไทรอยด์รูมาตอยด์ไขมันอุดตันในเส้นเลือดปวดตามข้อริดสีดวง ภูมิแพ้ไซนัสต้อที่ตานะนิ่วก็โอ้ยเยอะแยะมากมายกระดูกทับเส้นอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือโรคที่เกิดจากความเสื่อมนะครับ หมออาจจะช่วยแค่ ยับยั้งบรรเทาทุเลาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอกาสหายก็น้อยนะครับ นะหมอก็จะเช่นเป็นเบาหวานหมอก็จะควบคุม อาหารการกินนะควบคุมความดันไม่ให้เกิดการลุกลามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นหมอนะผมก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ผมก็ มีความรู้นิดหน่อยๆนะครับ เกิดจากประสบการณ์ที่เราพบเห็นนะครับ นะเพราะว่า นะอวัยวะภายในของมนุษย์เนี่ยทำงานเหมือนเครื่องจักรเราทำงานทุกวันนะไม่เคยดูแล วันหนึ่งมันก็เสื่อมลงไปเรื่อยๆถูกต้องไหมครับยิ่งทำงานหนักมันยิ่งเสื่อมนะครับแล้วที่สำคัญเราไม่ได้กินอะไรบำรุงร่างกายไปเลย นะหลายคนก็กินทั้งสูบบุหรี่ดื่มเหล้านะเข้าไป ทำลายมันอีก ไม่ได้ว่าการดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่ไม่ดีนะฮะแล้วแต่บุคคลนะครับ แต่วันนี้เรามาหันกลับมาบำรุงมันดีไหมนะครับวันหนึ่งเนี่ยอวัยวะที่สำคัญของเราเนี่ยเกิดไตนะฮะเนี่ย ตับหัวใจม้ามปอดอะไรพวกเนี้ยนะฮะ เนี่ยเกิดมันเสื่อมขึ้นมาเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยจะลำบากนะครับพวกนี้นะแล้วโยงเหิง ก่อตั้งที่ไหนโรงงานอยู่ที่นนทบุรีนะครับใช้ทุนมากกว่า200ล้านนะ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับตำรับราชวงศ์สูตร500ปีนะฮะ เห็นไหมครับ มากกว่าสมุนไพรจีนเนี่ยมากกว่า30ชนิดนะครับตามหลักหยินและหยางร้อนหรือเย็นนะครับช่วยออกฤทธิ์ทาง ด้วยองค์ประกอบทางเคมีธรรมชาตินะครับไม่มีสารกันบูดหรือสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะฮะขึ้นทะเบียนยาด้วยครับ G244/43 ตรงนี้นะครับของเรามั่นใจได้เลยนะครับไม่ต้องการอย.แล้วอันนี้คือทะเบียนยานะครับ เนี่ยหลายคนนะกลัวนะครับก็เลยเอาไปตรวจบางคนก็เอาไปตรวจไม่พบสารเคมีอะไร นะเนี่ย เขา ค่าตรวจ 1,400 บาทนะครับไม่พบสารเคมีอะไรตกค้างทั้งสิ้นนะครับ ผลออกมาเป็น negative 0นะครับ หมดเลยนะมั่นใจได้เลยนะครับ ตำรับยา จีนเนี่ยนะครับ ลองมาดูว่าสมุนไพรเนี่ยมีอะไรนะครับ เยอะแยะครับแต่เราจะให้ดูหลักๆก็คือตังถังเช่านะครับหลายคนได้ยินนะ เนี่ยถ้าเป็นช่างเป็นกิโลนะแพงมากๆนะครับเรา ถ้าไม่มีตังก็ไม่สามารถซื้อกินได้นะครับเพราะมันแพง กิโลเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยไม่ไหวครับ เราก็แต่ เรามีโอกาสก็คือมันอยู่ในยานั้นสูตรในจีนหยงเหิงนั่นเองนะครับ ตังถังเช่าช่วยอะไรนะครับ สรรพคุณรักษาโรคหืดหอบหอบหืดนะฮะ ผมวันนี้แปลกพูดถูกพูดผิดไม่รู้เป็นไรนะต้องขออภัยด้วยนะก็ช่วยรักษาโรคหอบหืดนะฮะภูมิแพ้หลายคนเป็นนะครับ ขยายหลอดลมนะครับแก้ไอลดน้ำตาล ในเลือดปรับความดันโลหิตแก้ไตอ่อนแอบำบัดอาการเหนื่อยล้าชะลอความชราเพิ่มภูมิต้านทานโรคในทางคลินิก ช่วยรักษาเรื่องของมะเร็งนะครับ เห็นไหมครับใครยิ่งกินยงเหิงเนี่ยถ้ากลับไปดูนะครับ ผู้ที่กินมาตลอดน่าจะ หนุ่มขึ้นสาวขึ้นนะครับตรงนี้ นะ ตังกุยนะช่วยเรื่องของอะไรบำรุงเลือดครับรักษาโรคโลหิตจางขยายหลอดเลือดแดงนะครับใครหลอดเลือดตีบอะไรนี่นะต้องรีบทานพวกนี้นะ ลดความดันโลหิตรักษาโรคหัวใจเต้นผิดปกติอาการปวดประจำเดือนนะผู้หญิงก็ทานดีนะครับหลายคนที่ปวดท้องเมนนะเวลาเป็นประจำเดือน นะครับ ให้ทานโยงเหิงครับรับรองได้เลยนะฮะ ดีนะครับบางคนนี่ประจำเดือนหมดไปแล้วนะครับแต่ พอทานโยงเหิงเข้าไปเนี่ยทำให้ประจำเดือนกลับมาอีกนะครับเนี่ยฮะ ทำให้ระบบข้างในเราดีขึ้นนะครับการขับถ่ายการหมุนเวียนของเลือดอะไรมันดีขึ้นมันก็เลยกลับมาทำให้เรามีประจำเดือนอีกนะครับ แล้วก็ใช้รักษาโรคมะเร็งและตับและไตได้ด้วยนะครับตังกุยปักคีช่วยอะไรบำรุงหัวใจนะครับ เสริมภูมิต้านทานขับปัสสาวะและช่วยรักษามะเร็งกระเพาะ และลำไส้นะ ใครที่เป็นมะเร็งเราก็แนะนำได้นะครับไม่ใช่ว่ามันจะหายนะครับแต่มันจะช่วยให้ร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆบางทีเนี่ยมันอาจจะฝ่อไปเลยก็ได้นะเพราะว่าเราก็เคยมีเคสเหล่านี้มาแล้วนะครับ แต่หลายคนไม่เชื่อหลายคนก็ลองกินมาเยอะผมก็อยากแนะนำครับทานเถอะครับ นะไหนๆเราก็ลองทานมาเยอะแล้วก็ทานอีกนะฮะ โยงเหิงเพราะคุณยังไม่เคยทานถ้าทานแล้วก็ทานยังไงทานให้ถึงนะครับ นะฮะ แล้วก็นะเกากี้ช่วยอะไรบำรุงตับไตสายตาลดไขมันนะในเส้นเลือดเนี่ยฮะ เรากินพวกไขมัน หรือว่า พวกกาแฟหรืออะไรที่เรามันมีความหวานมีน้ำตาลเนี่ยเราไม่รู้ตัวเรากินไปเรื่อยๆวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าไขมันจะอุดตันในเส้นเลือดเมื่อไหร่เพราะมันอยู่ข้างในเราไม่รู้ถ้าเราไม่ไปตรวจนะครับ หลายคนเนี่ยพอรู้ตัวอีกทีก็อุ้ย จะสายแหละ นะวันนี้ฮะถ้าไม่ป้องกันเนี่ยถ้ามันเป็นขึ้นมาเราจะลำบากนะครับ โตตงช่วยอะไรนี่หลายคนอาจจะได้ยินโตตงนะ เป็นเกี่ยวกับเปลือกยางไม้อะไรพวกนี้นะบำรุงตับไตบำรุงกระดูกเอ็นนะการอักเสบของข้อกล้ามเนื้อแก้ไขกระดูกการปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยฮะ ปักตังเซียมช่วยอะไรเรื่องบำรุงเรื่องม้ามและปอด นะเพิ่มการสร้างเม็ดเลือดกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร เขากวางอ่อนนะครับช่วย ในเรื่องสมรรถภาพทางเพศนะครับทางของร่างกายนะสมรรถภาพของร่างกายนะครับประมาณนั้นกินแล้วคึกนะครับ <laughs> หลายคนอ้าวต้องลองครับกินแล้วคึกไม่คึกต้องลองนะโยงเพราะว่าร่างกายเราดีครับผมบอกว่าอะไรมันก็ดีนะครับ ระบบ มันดีหมดอ่ะนะมันก็คึกนะ <laughs> ไม่ต้องเอาอะไรนะเขาเรียกว่ายาอะไรนะ ยาแบบ ยาเขาเรียกว่ายาอะไรนะมาปลุก อารมณ์เราไม่ต้องนะโยงเหิงมันช่วยได้หมดนะผมไม่ได้บอกว่ามันยาพิเศษนะแต่มันมีพวกสมุนไพรอ่ะมันเยอะแล้วมันช่วยเรื่องเหล่านี้นะครับทุกระบบอ่ะของร่างกายอ่ะมันช่วยได้นะครับเพราะแต่ละตัวมันก็มีสรรพคุณแตกต่างกันไปนะ นี่ก็ลดคอเลสเตอรอลนะแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานโรคมีฮอร์โมน IGF-1 ช่วยชะลอความชรา กินแล้วอย่างที่ผมบอกมันจะหนุ่มสาวขึ้นนะครับ เนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกถ้าร่างกายดีทั้งหมด9ระบบเนี่ยระบบประสาทระบบหัวใจ ระบบหายใจระบบหลอดเลือดระบบกล้ามเนื้อระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายของเสียระบบฮอร์โมนนี่ ระบบการสืบพันธุ์นะครับไม่ลองไม่รู้นะอย่างที่ผมบอก ระบบภูมิต้านทานโรคนะช่วยระบบบำรุงเหล่านี้นะร่างกายแล้วก็จะแข็งแรงนะครับ โรคภัยก็จะ มันก็จะออกไปจากร่างกายของเราโดยอัตโนมัตินะถ้าร่างกายเราแข็งแรง แต่ผมจะไม่บอกว่ามันรักษาหายนะผมไม่อย่างนี้นะเพราะมันผิดกฎนะ เราไม่สามารถพูดได้นะแต่ทานเถอะครับช่วยบำรุงร่างกายแก้ปวดเมื่อยนะปรับสมดุลหยินและหยางเสริม สุขภาพนะผสมผสานกับการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันเราก็กินควบคู่ไปวันหนึ่งอ่ะ เพราะผมมีคลิป เนี่ยลองไปดู YouTube ผมจะมีคลิปวิดีโอของผู้ที่ทานยา นะแล้วดีจริงไหมอะไรเงี้ยมัน ยังไงผมมีหมดอะนะฮะเกี่ยวกับการทำงานอะไรเงี้ยฮะ นะโยงเหิงทำหน้าที่3การคือ1ขับล้างสารพิษ2สร้างเซลล์บำรุงเซลล์3ปรับสมดุลในร่างกายนะครับ แค่3อย่างนี้นะ แค่ร่างกายเราสมบูรณ์ครบ3อย่างนี้เราก็จะเป็นธรรมชาตินะอายุยืนนะเพราะไม่ไร้โรคถูกต้องไหมครับ นะเนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกไม่พบสารเคมีไม่ต้องห่วงครับไม่มีสารเคมีครับเพราะเป็นสมุนไพรธรรมชาติล้วนๆนะครับ การทำงานของสมุนไพรนะครับ ถ้านะ อวัยวะเสื่อมเนี่ย คือ โรคเหล่านี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ นะแผนปัจจุบันก็คืออย่างที่ผมบอกระงับยับยั้งบรรเทาทุเลาแค่นั้นเองนะครับ ตกค้างถ้ายิ่งเราเคยเห็นไปโรงพยาบาลไหมฮะคนแก่คน มีอายุเขาจะไปหาหมอ แล้วเวลากลับบ้านอ่ะถือยาเป็นโอ้โหอย่างกับเป็นนักช็อปอ่ะเป็นถุงๆอ่ะผม แล้วมันเป็นเคมีสิ่งเหล่านี้มันเป็นเคมีถ้าเขากินเยอะๆเนี่ยรับรองครับมันจะตกค้างตามไขข้อกระดูกยิ่งทำให้กระดูกเสื่อมอะไรก็ว่ากันไปนะครับมีสารเคมีตกค้าง ไตทำงานหนักยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับ จะดีไหมครับวันนี้ถ้าเราดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนเนี่ยบำรุงป้องกันและซ่อมแซมแล้วก็ไม่มีสารเคมีตกค้าง นะแล้วก็ลดยาหมอไปเรื่อยๆวันหนึ่ง สุขภาพแข็งแรงนะครับแถมมีรายได้ด้วยทำไม่มีโรคไม่มีภัยนะครับแข็งแรงอายุยืน ผมอยากจะบอกว่ารักใครให้ดื่มหยงเหิงนะครับ เนี่ยฮะวันนี้วันอาทิตย์นะพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ 23นะผมจะส่งหยงเหิงไปให้พ่ออีก1ขวดใหญ่แล้วก็ยายอีก2ขวดเล็กนะฮะ ก็เราไม่มีเวลาไปดูไปกลับบ้านเลยนะครับ อย่างน้อยเราก็ให้พ่อให้ยายให้คนที่เรารักได้ดื่ม สิ่งดีๆนะได้ดื่มดูแลสุขภาพนะจะได้ไม่เป็นโรคภัยนะว่าทุกวันนี้คนแบบเสียชีวิตเร็วมากนะครับอย่างที่เราเห็น บางคนก็ป่วยนะเป็นวัยรุ่นยังป่วยอ่ะนะอย่า ให้ถึงเราแบบ อาการหนักเราค่อยไปหาหมอนะวันนี้เราป้องกันดีกว่าไหมนะ เวลาทานยาเข้าไปเนี่ยนะครับจะเกิดปฏิกิริยาคือปรับเปลี่ยนนะครับร่างกายจะอ่อนเพลียนะรู้สึกง่วงนอน จะเรียกว่าอันนี้จะเรียนว่านะต้องขออภัยจะเรียกว่าปฏิกิริยาผ่อนคลายครับครั้งแรกที่ผมทานยาผมไม่ได้ศึกษาเลย ซัดเต็มแก้วเหล้าอ่ะแก้วเหล้าเล็กนะฮะ โอ้โหสลบทานไปปุ๊บสลบผมก็งงไม่เข้าใจทำไมมันอ่อนแรงไม่มีเรี่ยวแรงง่วงนอนตลอด พอมาอ่านทีหลังเอาโหย นะจบเลยนะ <laughs> ก็อยากให้ท่านค่อยๆปรับ3 cc 5 cc ค่อยๆขยับไปนะ อาการท้องผูกท้องเสียอาการเจ็บปวดเหงื่อออกเรียกว่าปฏิกิริยาอ่อนไหวนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยระบบขับถ่ายจะดีมากนะครับ พอทานไปก่อนนอนเงี้ยเราทานไปพรุ่งนี้ตื่นมา ระบบจะทำงานทันทีนะครับ เวลาทานยาปุ๊บเนี่ยสักพักจะมีเหงื่อออกไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องตกใจครับมันกำลังขับนะยากำลังทำงานนะครับ หรือว่ามีอาการเจ็บปวดเพิ่มมากขึ้นเนี่ยยาการจะขับตรงนั้นอยู่นะครับเช่นเราเป็นไมเกรนมันก็จะปวดปวดมากๆแล้วสักพักมันจะหายนะต่างกับที่เราทานยาพาราหายแต่มันก็กลับมาเป็นอีกแต่โยงเหิงเนี่ยหายแล้วหายปิดทิ้งครับบางทีหายจนลืมอะว่าเคยเป็นนะผมมีคลิปพี่จันพรเป็นไทรอยด์10 กว่าปี นะพี่จันพรทานยาไปแค่2ขวดใหญ่เองนะ ก็ลืมไปเลยว่าเคยเป็นไทรอยด์เคยเอาหมอนรองคอนะเนี่ยฮะ สุดยอดมากๆนะยาน้ำสมุนไพรจีนโยงเหิง เกิดฝีมีอาการลมพิษนะบางทีก็ ตดปูดปาดนะเป็นเรื่องธรรมดานะไม่ต้องแปลกใจมันกำลังขับนะมีขี้ตาออกเยอะนะครับเนี่ยฮะมันขับ อุจจาระอาจจะเปลี่ยนสีเรียกว่าปฏิกิริยาการขับทิ้งนะเกิดบางคนเนี่ยกินแล้วมีไข้นะอันนี้พ่อผมเป็นเลยนะแกเลยบอกโอ้ไม่อยากกินแล้วกินแล้วเป็นไข้กินแล้วปวดไม่เอาไม่ชอบ ผมบอกอดทนหน่อยพ่อกินไปเถอะสุขภาพจะได้ดีแข็งแรงนะครับ การเจ็บคอปวดคออาเจียนนะบางคนก็รู้สึกไม่สบายนะครับจะเป็น อย่างนั้นนะครับก็เรียกว่าปฏิกิริยาการฟื้นตัวนะไม่ต้องห่วงกินไปเรื่อยๆครับ เนี่ยบางคนสุขภาพแข็งแรงปกตินะเหมือนปกติแต่พอทานยาไปเนี่ย จะรู้เลยว่าเราเป็นอะไรนะครับมันจะเห็นผลออกมาเลยนะครับไม่ต้องกลัวครับ ยาสมุนไพรจีนของเราสุดยอดอยู่แล้ว การเหล่านี้เป็นเฉพาะบางคนเท่านั้นบางคนก็ไม่เกิดอาการใดๆทั้งสิ้น เนี่ยสมุนไพรกับยาแผนปัจจุบันแตกต่างกันไรนะผลข้างเคียงนะสมุนไพรเราไม่มีนะต่างจากเคมีนะวิธีการรักษาก็ยกระดับปรับสมดุลทั่วไปของร่างกาย นะความเร็วนะ อันนี้ผมก็ไม่ขอพูดอะไรมากนะครับ ก็อยากให้ทุกคนทานนะส่วนผมก็เป็น คนหนึ่งนะครับที่ เจอยาดี นะครับมันก็ไม่ได้ยาวิเศษอะไรแต่มันเห็นผล เนี่ยคลิปพี่จันพร นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน
เป็นไทรอยด์
ดูคอ เป็นไทรอยด์นะ
เป็นนานหรือยังครับ
เป็นมาเป็น10 ปีอะ
เป็น10 ปี
เป็นไทรอยด์10 ปี
ฝ่าด้วยนะ เพราะว่าแต่
แล้วกินไปกี่ขวดครับพี่ถึงรู้สึก
อันนี้ขวดที่สองหมดแล้วขวดที่สองจ้ะ
ขวดที่สอง อ๋อ
แล้วอาการเป็นยังไงคือคอยุบลง
ทีแรกนอนนะมันจะแบบต่อหมอนจีนอย่างนี้เลยนะ
อืม
ตอนนี้ไม่ต้องจีบแล้วลืมไงอยู่ๆมันหายไปตอนไหนไม่รู้ไง
โอ้สุด
<laughs>
เนี่ย
ยอดเลย
นั่นไง
มันหายไปตอนไหนไม่รู้
ก็เลยงงว่าเออทำไมนอนแล้วทำไมถึงไม่ต้องเอาหมอนจิ้มแล้วมารู้ตัวอีกเป็นอาทิตย์ถึงนู่นนะทำไม
อ่า
มันนอนสบายไงหลับดีไง
ผมขำกากเลย
แล้วเหงื่อไม่ออกเลยมาก่อนเดี๋ยวนี้เหงื่อออก
เนี่ยเนี่ย
มันสุดยอดจริงๆครับ
เยอะเลย จ้ะ
ครับเดี๋ยวไปหาหมอเดี๋ยวหมอก็จะลดยาทานยาหมออยู่ไหมฮะ
ตอนนี้ไม่ได้ทานแล้ว
อ๋อ
เนี่ยมันสุดยอดมากๆทานยาหมอมา 10 ปีไม่หายคิดดูแล้วกันนะ
โอ้ ครับ
จ้ะ
ผมไม่ได้ว่ายาหมอไม่ดีนะแต่ว่าผมบอกว่า สุดโหย่งเหิงของเรามันสุดยอดมากนะฮะ ก็อยากให้ทุกท่านลองทานนะครับ ไม่ใช่ว่าลองทานต้องทานเลยแหละนะครับถ้ารักสุขภาพวันหนึ่งอย่าให้มันเกิดแบบว่า เจ็บหนักใกล้ตายแล้วค่อยไปหาหมอแล้วก็ควักเงินเป็นแสนๆเป็นหลายหมื่นเป็นแสนนะหายาหาเงินให้กับหมอนะครับ วันนี้เรา เนี่ย มันอาจจะราคาอาจจะนิดหน่อยนะครับ แต่เราซื้อสุขภาพให้ตัวเอง ลองคิดดูนะครับว่า ตัวเรามีค่ามากเท่าไหร่นะครับกับ สุขภาพมันมีค่ากับเรามากเท่าไหร่นะครับลองประเมินตัวเองแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้บังคับนะครับแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่เจอยาดีอยากจะแนะนำ เห็นเพื่อนๆเห็นพี่ๆป้าน้าอาหลายคนป่วย นะครับผมก็อยากจะแนะนำคือไม่ต้องมาอุดหนุนผมก็ได้ไปซื้อตามที่ไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ ลองทานดูครับมันดีจริงๆนะครับอันนี้ผมรับประกันนะครับแต่บางคนอาจจะไม่ถูกกันก็เป็นได้นะครับอันนี้ผมก็ แล้วแต่บางคนนะครับแต่บางคนก็แต่ที่ผมเห็นเนี่ย กินดีทั้งนั้นนะเจอเคสแต่ละเคสมาเนี่ยบางคนนิ้วล็อกก็หายอย่างเงี้ย แล้วก็ดีอย่างเงี้ยนะครับมีประสบการณ์จริงจากพี่เม้งอันนี้เป็นพี่เม้งที่ สาขานะครับเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถอย่างเงี้ย นะผมก็เจอหลายๆเคสนะครับผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทานเถอะครับวันเนี้ยถ้าสุขภาพของเรา สำคัญกว่าสิ่งใดๆนะครับเงินทองอาจจะ มีร้อยล้านสุขภาพไม่ดีผมไม่เอาถูกต้องไหมครับไม่มีใครอยากเอาหรอกครับ แต่วันหนึ่งเนี่ย มันสำคัญนะครับก็ ขอให้ทุกท่านลองศึกษาดูนะฮะโยงเหิงยาน้ำสมุนไพรจีนโยงเหิง ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะหรือไม่อยาก ซื้อผมก็ไปซื้อที่อื่นก็ได้ผมก็ไม่ได้บังคับนะ แต่ผมจะบอกว่าทานไปเถอะครับแล้วก็จะมีรายได้ทางธุรกิจนะครับทางธุรกิจเนี่ยก็มาลุยกันนะครับสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้นะครับ โอเคไหมครับสุขภาพดีแล้ว มีเงิน สร้างธุรกิจมีรายได้เข้ามาด้วยนะมีธุรกิจต่อยอดสร้างโอกาสสร้างรายได้สร้าง เยอะแยะมากมายนะครับเอาเป็นว่าผมก็ ขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ